ออมความรู้ ออมวิชา ออมปัญญา ormschool
ความรู้ดีๆ จะฟรีเสมอไป มาเถอะครับ มาช่วยกันสร้างคลิปความรู้ดีๆ เพื่อคนรุ่นนี้และคนรุ่นต่อไปให้ถึง หนึ่งล้านคลิป สนับสนุนความฝันนี้ได้ทางมูลนิธิ ormschool บริจาคผ่านธนาคารกสิกรไทย ประเภทออมทรัพย์ ชื่อบัญชี มูลนิธิ ormschool เลขที่บัญชี หนึ่งห้าหนึ่ง แปดหกหก สามสามสองแปด คำตอบของโจทย์ข้อนี้คือ เมื่อเราเป็นผู้ให้ ทุกคนจะได้รับแบบไม่รู้จบ
อ่ะข้อนี้ยี่สิบเก้าบอกว่า กราฟแสดงผล อ่าผลต่างจากค่าเฉลี่ยของอุณหภูมิอากาศณบริเวณ ต่างๆของโลกในช่วงปีหนึ่ง หนึ่งพันเก้าร้อยถึงสองพันเนี่ยเป็นดังภาพ ก็จะมีกราฟบริเวณที่หนึ่งบริเวณที่สองบริเวณที่สามเนาะเป็นกราฟแสดงผลต่างจากค่าเฉลี่ยของอุณหภูมิ แล้วก็ถามว่าข้อความใดไม่ถูกต้อง อ่ะ ทีนี้เนี่ยน้องก็มาไล่ดู choice เลย choice choice ที่หนึ่งเนี่ยบอกว่า ในช่วงหนึ่งร้อยปีที่ผ่านมาเนี่ยนะบริเวณหนึ่ง สอง สามเนี่ย มีอุณหภูมิสูงขึ้นทั้งสามบริเวณ ก็น้องเข้ามาดูกราฟบริเวณที่หนึ่งเนี่ย ก็คือในหนึ่งร้อยปีเนี่ย น้องต้องดูว่าแกนนอนตรงเนี้ยคือปีพศนะแล้วก็ใช้ ใช้สเกลเดียวกันทุกกราฟเนาะก็คือตั้งแต่หนึ่งเก้าเก้า หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ไปถึงสองพัน อันนี้เนี่ยก็คืออยู่ในช่วงของหนึ่งร้อยปี เป็นแกนนอนเป็นปีคศแล้วก็แกนตั้งเนี่ยจะเป็นอุณหภูมิ โอเคนะทีนี้ เราก็มาดูบริเวณที่หนึ่งกันบริเวณที่หนึ่งเนี่ยก็คือตั้งแต่หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ไปถึงสองพันตรงนี้เนี่ย มี แนวโน้มสูงขึ้นเห็นปะอุณหภูมิมันจะมีค่าสูงขึ้นเห็นปะ ในช่วงหนึ่งร้อยปีเนี่ย สังเกตว่าอุณหภูมิจะ สูงขึ้นเนาะ แล้วก็ บริเวณที่สองเนี่ยก็ค่อยๆไต่มาเรื่อยๆค่อนข้างที่จะ มีอุณหภูมิสูงขึ้นอยู่ดีเนาะจากปีแรกๆเนาะ โอเคไหมก็คือเขาต้องการเทียบในช่วงหนึ่งร้อยปีเนี่ย ก็คือหรือหรือเราจะเทียบเป็น จุดเริ่มต้นเนี่ย กับจุดสุดท้ายเนี่ย จุดสุดท้ายเนี่ยมันจะสูงขึ้นเห็นปะ เนาะแล้วก็ตรงนี้ก็จุดสุดท้ายกับจุดเริ่มต้นเนี่ยจุดสุดท้ายก็มีมีค่าสูงขึ้นเห็นปะ แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้ก็สูงขึ้นเห็นปะสูงขึ้นทั้งสามอันเลย เพราะฉะนั้นข้อหนึ่งก็ถูกต้องเนาะ ข้อหนึ่งถูกต้อง ข้อสองบอกว่าในช่วงหนึ่งร้อยปีเนี่ย บริเวณที่สามมีการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิ ของอากาศ สูงกว่าบริเวณที่สอง ในช่วงหนึ่งร้อยปี บริเวณที่สามมีการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิของอากาศสูงกว่าบริเวณที่สอง จริงหรือเปล่า น้องก็ดูการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิของอากาศ ก็คือ บริเวณที่สองเนี่ยนะ มันสตาร์ทที่ศูนย์ ศูนย์ตรงนี้ พอมันสตาร์ทที่ศูนย์ ศูนย์ใช่ไหมแล้วมันเปลี่ยนแปลงไป พอปีที่หนึ่งร้อยเนี่ยมันแปลงเปลี่ยนแปลงไปเท่ากับเอ่อ ศูนย์จุดสี่ ใช่ป่ะ เนาะ ศูนย์จุดสี่ ทีนี้เนี่ยบริเวณที่สามเนี่ยก็คือสตาร์ทที่ลบ ลบจุดสองใช่ป่ะลบจุดสอง แล้วก็ เปลี่ยนแปลงไปเท่ากับตอนสุดท้ายเนี่ยมันอยู่ที่ อ่า ศูนย์จุดสอง เพราะฉะนั้นมันเปลี่ยนไปเท่ากับเท่าไหร่ ศูนย์จุดสี่ ตรงนี้ เปลี่ยนแปลงไปเท่ากับ ศูนย์จุดสี่ ใช่ป่ะ เพราะลบ ศูนย์จุดสอง ไปถึง ศูนย์จุดสอง ก็เป็น ศูนย์จุดสี่ แล้วก็ทีนี้อันนี้ก็เป็น ศูนย์จุดศูนย์ ไปถึง ศูนย์จุดสี่ ก็จะเป็น ศูนย์จุดสี่ เหมือนกันเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงเท่ากันใช่ป่ะ ถ้ามันเปลี่ยนแปลงเท่ากันเนี่ย ข้อสาม อ่า ข้อสองมันบอกว่า บริเวณที่สามมัน อ่า มีการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิสูงกว่า ก็ผิดเลยเนาะ ผิดไม่สูงกว่ามันต้องเท่ากัน เพราะว่ามันเปลี่ยนไปเท่ากับ ศูนย์จุดสี่ เท่ากัน ก็คือ ศูนย์จุดสี่ ในที่นี้ก็คือหมายถึงว่าอุณหภูมิเริ่มต้นกับอุณหภูมิสุดท้ายเนี่ยที่มันเปลี่ยนไปเนี่ย เปลี่ยนไปเท่ากับ ศูนย์จุดสี่ เนาะ ก็คือเอาแค่ผลต่างอะนะ ไม่ใช่เอาตัวอุณหภูมิมาคิดเนาะ โอเค ข้อสองก็เลยผิด เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบข้อสองเนาะ ทีนี้เรามาดูข้อสามก่อน ข้อสามเนี่ยบอกว่า ในช่วงหนึ่งร้อยปีบริเวณที่หนึ่งมีแนวโน้มอัตราการหลอมเหลวของธารน้ำแข็งจะสูงกว่าบริเวณที่สาม จริงหรือเปล่า ก็จริง ถ้าน้องมาดูกราฟเนี่ยบริเวณที่หนึ่งเนี่ยอุณหภูมิมันสูงขึ้นแบบก้าวกระโดดเลยเห็นปะเนี่ยมันสูงขึ้นมากๆเลยเห็นไหม แล้วมันก็จะมีแนวโน้มสูงขึ้นไปเรื่อยๆอย่างนี้ สูงแบบก้าวกระโดดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยอุณหภูมิอ่าอุณหภูมิของบริเวณที่หนึ่งเนี่ยน่าจะสูงที่สุด เนาะ เพราะฉะนั้นพออุณหภูมิสูงมากๆเนี่ยธารน้ำแข็งมันก็จะเริ่มละลาย มันก็จะเริ่มละลายละลายละลาย เพราะฉะนั้นอุณหภูมิของบริเวณที่หนึ่ง จะทำให้ธารน้ำแข็งเนี่ยอัตราการหลอมเหลวเนี่ย จะสูงกว่าในบริเวณที่สามแน่นอน เพราะว่า ถ้าดูจากกราฟเนี่ยไอ้บริเวณที่หนึ่งเนี่ยอุณหภูมิมันสูงขึ้นแบบก้าวกระโดด มันก็เลยทำให้ละลายเร็ว เพราะฉะนั้นข้อสามก็ถูก ข้อสี่บอก ถ้าการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิของอากาศยังคงมีแนวโน้มดังกราฟในปี สองพันสิบ บริเวณที่สองจะมีโอกาสพบพายุหมุนเขตร้อนได้บ่อยครั้งขึ้นจากปี สองพัน อ่ะเราก็มาดูกราฟของบริเวณที่สองนั่นเอง ก็คือกราฟนี้ ตรงเนี้ยคือปี สองพัน แล้วเขาบอกว่าถ้ามีแนวโน้มเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยนะ จะมีโอกาสพบพายุมากขึ้นก็จริงถูกป่ะ เพราะว่าไอ้กราฟบริเวณที่สองเนี่ย มันมีแนวโน้มอุณหภูมิเนี่ยจะสูงขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วถ้าปี สองพันสิบ ก็คืออีกสิบปีข้างหน้าเนี่ย ก็คือปี สองพันสิบ เนี่ย มันก็น่าจะร้อนขึ้นใช่ป่ะ พอร้อนขึ้นแล้วเนี่ย ไอตัวพายุหมุนเขตร้อนเนี่ย มันก็จะเกิดขึ้นได้เร็วขึ้นถูกป่ะ มันก็จะเกิดขึ้นได้เยอะ มันก็จะมีโอกาสเกิดขึ้นเยอะใช่ไหม เพราะว่ามันร้อน เพราะฉะนั้นเนี่ย ปี สองพันสิบ เนี่ย ในบริเวณที่สองน่าจะร้อนขึ้นกว่าปี สองพัน มันก็เลยพบพายุหมุนเขตร้อนได้บ่อยครั้งขึ้นมากกว่าเดิมเนาะ ข้อสี่ก็ถูกต้อง ข้อนี้ก็เลยตอบข้อที่สอง เอาง่ายๆก็คือสรุปแล้วก็คือข้อนี้เนี่ย เราก็แค่ดูกราฟให้เป็น แล้วเราก็ทำการวิเคราะห์กราฟ แล้วก็ดูจาก choice แต่ละ choice ว่ามันเป็นแบบไหนเนาะ ดูแต่ละ choice ว่าแบบเอาไปจับกับกราฟว่าแบบอันไหนมันยังไง ก็ดูจากกราฟแนวโน้มตรงนี้ คือเราก็ดูจากกราฟแล้วก็วิเคราะห์ออกมา แต่ละ choice ก็ได้เลย โอเคไหม ก็ต้องดูกราฟให้เป็นเนาะ ข้อนี้ก็อาจจะไม่ได้ใช้ความรู้อะไรมาก แค่ดูกราฟแล้วก็วิเคราะห์นั่นเอง
ออมความรู้ ออมวิชา ออมปัญญา ormschool